เบาๆเบาๆอ้วนเล่นเบาๆ เล่นแรงไม่ได้อ่ะ
นะมีความสุขมากไง แม่เล่นด้วยมีความสุขนะ หาวเอา
ไม่ได้อยู่ใกล้
หาว
ขออยู่ใกล้นิดนึงใช่ไหม อยู่ใกล้นิดนึง
หาวเยอะหาวเยอะ
มันเขี้ยว
เป็นไงลองหยิกหยิกพุงมันดิ
ไม่มันเจ็บ ใช่ไหม เดี๋ยวอ้วนเจ็บใช่ไหม
นั่งลงสินั่งลงแล้วให้กิน
นั่งยังไงอะ
ลุกขึ้นก่อนอ่ะลุกขึ้นลุกลุกนั่งขอมือ
เฮ้ยขอมือได้ด้วย
เหลือนิดเดียวได้กินนิดเดียว